นี่นะจ๊ะวันนี้ที่บ้านยายดอกไม้นะคะโอ้โห กำลังนัวตะนังกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะมีใครบ้าง ลำไยกะโหลกลูกใหญ่ๆนะคะ ประพรคุณประภานะคะ คุณกอบบุญ คุณสำรวย นี่นะคะบรรยากาศโต๊ะกินข้าวอันนี้เจ๊ทองดำนะคะทุกคน กับข้าวนะคะโอ้โห อะไรมั่งปลาทำไมไม่พลิกเลยน่ะ
ยังไม่ถึงเวลาพลิก
พริกกะปินะคะทุกคนวันนี้อีกหนึ่งถ้วยนะคะ นี่เชียว ต้องแบบนี้นะใครสนใจนะคะหิวข้าวก็มาเลยค่ะ ส่วนเจ้าของบ้านก็นอนอยู่นี่นะคะคุณยายคะคุณยาย คุณยายหิวข้าวไหมคะ
ไม่ค่อยหิว
ไม่ค่อยหิวแต่หิวไหมจะตักข้าวราดน้ำแกงมาให้เอาไหม เอาสักหน่อยไหม
ไม่หิว
ไม่หิว จะเอาเปล่าเอาข้าวหน่อย เอาไหม
เอามาสักหน่อยก็เอา
สักหน่อยนะเอาลุกสิคะลุกนั่งสิคะ ลุกทำหน้าตาให้สดชื่นวันนี้เป็นอะไรคะทำหน้าตาไม่สด
หิวไม่อะไรครับ
แล้วทำไมหน้าตาไม่สดชื่นเลยวันนี้ปวดตรงขี้เหรอ
ไม่ปวด
ไม่ปวดแล้วทำไมหน้าตาเหมือนปวดตรงขี้
ไม่ค่อยดี
เป็นอะไรไม่ค่อยดี เจ็บตรงไหน ฮะ
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกอะไรนี่อะไรเนี่ยตรงๆเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวข้าวมาให้นะ
มาหน่อยเดี๋ยวอย่ามามาก
น้ำแกงราดๆแล้วก็เนื้อปลาปุยๆใส่
ได้กินข้าว
นี่นะคะคนนี้ใช้มือเหมือนฉันเลยนะคะทุกคน
มือกินผักอ่ะ ต้องกินมือ
ถ้วยมันนั่นแหละใช้น้ำอ่ะ
มาแล้วค่ะ ต้มน้ำต้มใส่ เนื้อไก่ บีบีนะคะ บีเนื้อไก่หน่อย ให้เด็กน้อยกินทุกคน เช้ากินปลาไปแล้ว เนื้อไก่นุ่มๆไม่แข็งอ่ะ ยาย โอเคไหม อร่อยไหม โอเคไหม ธรรมดายายไม่เคยกินข้าวกลางวันนะทุกคนวันนี้ให้กินมั่งเนี่ย บ่ายโมงอะ กินข้าวเช้าเมื่อตอน10 โมงเช้านะ เดี๋ยวมาดูกันยายจะกินหมดไหม
เอาตังค์
โอเคฮะ
ตังค์มันร้องมา
เรียกก็สิ
มันก็เรียกฉันนะสิ
ฝักมันนะแม่เขาบอกฝักมันกินอร่อย
เม็ดมันก็ดี
อะไรอะกระถินเหรอ
เม็ดกระถิน
ไปกินจากเมื่อคืน
เห็นเขากินก็กินกันมั่งเนาะ แต่กินหมดนี่ก็โอ้โหเยอะ
ไม่ลองต้มอ่ะ
ชิ้นฟักอร่อยใช่ไหม กินชิ้นไก่กันบ้างสิ
ไก่เยอะแยะไม่กินกัน
ทางนี้ก็กินทางนู้นก็กิน กินแข่งกัน ธรรมดาไม่กินข้าวกลางวันนะดอกไม้ ให้เขามานั่งกินตรงนี้ไงทุกคน กินยั่ว <laughs> กินยั่วดอกไม้ กินมั่ง
เคยซื้อแต่ว่าเราอวดมากขวด700ห่างมัน ลูกกันนี่เลย
แดงมันตัวใหญ่
โว้ย
อันนี้เขื่อนปลาเขื่อนอะไรนะเขื่อนพรหมพิรามเขื่อนนเรศวร ไอ้เจ้าปลาขาวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกงชูฉี่มากินกันนะ จะรีบมาถ้ายังไม่แจ้งก็
มาช่วยมันทำ
มาทำเนี่ย <laughs> ฉันกว่าจะเสร็จก็9 โมง 10 โมง เดี๋ยวกินน้ำไอ้พนันสักขวด อร่อยไหมยาย กินเยอะๆจะได้มีแรง เมื่อคืนก็หลับสบายดีเมื่อคืนไม่กวนนะดีมากเลย เมื่อคืนนอนไวแต่ว่าหลับจนถึงเช้าไม่กวนฉัน ไม่ตื่นตี 2นะคะเมื่อคืนอ่ะ ฉันเห็นเขากินกันก็น่าอร่อยเนาะอยากกินบ้างแต่ว่าอิ่ม อิ่มอ่ะ <laughs> ฮะ อะไรนะ
ไข่ก็ไม่
<laughs> กินกับไข่ก็บ้านเราคนไม่ขาด กินเนื้อไก่เข้าไปบ้างที่ยาย ไม่เอาเนื้อไก่ไม่ยอมกิน นี่ยาย ไก่อะมันมีโปรตีนหมอเขาบอกอะนี่ยาย มันบำรุงกระดูกบำรุงอะไรได้ดีมันจะมีกำลัง แล้วก็มันจะแข็งแรง ใช่ไหม
ฟันมันเคี้ยวไม่ปนนะ
ก็เนื้อนุ่มๆมันนะ เขาบอกว่าหมอเขาบอกว่าคนแก่เขาไม่ชอบกินแล้วไก่อะแต่บอกเขานะหนึ่งบอกให้เขากินมั่งเพราะว่ามันมีประโยชน์หมอเขาบอกกับฉันงั้นนะ เออเชิญลองดิลองกินมั่ง หมอก็สั่งฉันมางั้น เขาบอกกับยายนะหนึ่งเขาบอกงั้นนะ หมอเขาบอกไอ้นึงไอ้นึงเขาเรียกฉันใหญ่เลย เขาบอกสั่งไปบอกยายดอกไม้ด้วยให้กินเนื้อไก่มั่งเขาว่างั้นนะ
อืม
เออ
กินแล้ว
กินแล้วใช่ไหมเออลองกินมั่งกินไปเยอะ หมอเขาสั่งมา
เคี้ยวมันก็ไม่ปนไม่มีฟันนะ
กับค่อยๆนะฉันเคี่ยวจนเละจนยุ่ยเนื้อไก่ยุ่ยมันไม่แข็งยาย สะโพกติดน่องนุ่มๆ เออน่ะกินละกินละเออคำนี้ไก่นั่นเจียวเออหมอยายดอกไม้กินแล้วนะ เดี๋ยวเนี่ยยายเดี๋ยวหมอเขาทักมาเดี๋ยวฉันจะบอกเขาว่ายายกินแล้วเขาบอกให้ยายกินมั่งเนื้อไก่บอกว่าหนึ่งยายเขาเดินไม่ได้เหรอยังเดินไม่ได้เหรอยายเขาบอกงั้นน่ะหมอเขาถามฉันฉันบอกยังเลย เลยเขามาบอกว่าบอกยายให้กินเนื้อไก่เยอะๆว่างั้นหมอเขาบอกงั้น ยายเนื้อไก่มันคงจะดีจริงๆว่ะ หมอเขาถึงบอกมานะเออนะกินเข้าเออนะนั่นแหละกินเข้า นั่นเออยายกินไก่แล้วนะทุกคน เนื้อนิ่มดีไหมไก่ยาย นิ่มดีเนอะแม่บอกแล้วมันไม่แข็งหรอก ไม่แข็งหรอก อืม อืม เอาเนี่ยไก่ไอ้ชิ้นนี่น่ะจะหมดแล้วน่ะ เขาบอก จะกินไก่ได้จะดียาย กินไก่ไปได้2 ชิ้นละ
แล้วเขาก็ไม่ให้เลยอย่างนี้
อิ่มจริง
อิ่มจริงๆกินกันแล้วโหยหายโหยหายกันเลยเนี่ย
ๆยังไม่ขึ้น
ลุกไม่ขึ้น
อิ่มไหมวะ
อิ่มแล้วอิ่มก็ไม่เป็นไรไหม นี่ เหลือแค่นี้ทุกคนก็กินเยอะเนาะ โอเคละ